สะดุด
ไม่ไหน ของเต้งดิเดี๋ยวเขามาเสิร์ฟที่โต๊ะของเต้งสามนาที อร่อย อร่อยมาก
โคตรใหญ่อะเที่ยวก่อนเนี่ย
ทำไมไม่สั่งจูไม่รู้ว่ามันใหญ่ขนาดนี้นะ
กินเลย
ยังไง
งาม นะ นี่ของ คุยของเขาน่ากิน อืมอร่อย กินปะมีเบคอนด้วย มอคค่า ลาเต้
ไม่ใช่
อ๋ออยู่นี่ อร่อย
อร่อย
หกสิบห้าบาทเท่านั้น น้ำตก ท้องฟ้าสดใส
ไปทาง
เออ
ดูดิ เอ้ยมันไม่กระดิกหาง
ยัง ไม่เป็นมิตรหรอกตัวนู้นน่ะ
ดูดิ
ลูโบ
ดูดิ
ลูโบ
อ่าเออ
ว้าวเหมือนลูบี้เลย
ดูดิ
ไปหาลูบี้ไหม ว้ายอย่ากัดเขานะ <laughs> นำทาง นำทางเร็วลูโบ ไม่ชื่อลูโบ
โอ้
<laughs> เฮ้ยน่ารักอะ
ทำรู้มาก
เออแต่ว่าน้ำสีแบบ go go
โอ้ยิ่งเลย
เหนื่อยแล้ว พลังหมด
ไม่มีแล้ว
เฮ้ยทางเดินแบบดีมากอะ
เออ ถึงว่าเขาบอกว่าเดินสบาย
เออ หลอกเปล่า แค่ชั้นแรก
เขาบอกว่าชั้นแรกแล้วก็นับไปได้เลยเดินตาม
สวยดี
ออกจริงไปทางนี้
อ้อไปทางนี้ปะ
เป็นชั้นหนึ่ง เฮ้ยเราจะไปสะพานดงพญาเย็นด้วย
ก็ทางนี้
อ๋อเนี่ยเดินขึ้นไปเรื่อยๆ โอเคนะ สาม
ว้าวแลนด์มาร์ค
แต่ว่าเมื่อกี้ป้าเขาบอกว่าเล่นได้ครับแป๊บเดียว
แต่เราไม่เล่นเราไม่มีชุดอะ เอาพลุด 안녕하세요
หิวว่า เขาบอกให้ซื้อของกินลงมากินด้วย
สีน้อย 먹고 싶어요
เขาบอกให้ซื้อของกินลงมากินด้วย
สวยโอเค
ไม่มีอะไรเลย
หมดแล้ว